คุณผู้ชมครับที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับพนักงานสอบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคได้นำตัวนายวรัตน์พลวรัตน์วรกุลหรือว่าบอสพอผู้ต้องหามายื่นคำร้องฝากขังครั้งที่1ต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 มาตรา 343 และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 1 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเนื่องจากพฤติการการกระทำความผิดของผู้ต้องหาเป็นการร่วมกันกับผู้อื่นกระทำความผิดที่มีลักษณะเป็นกลุ่มขบวนการมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างเป็นระบบคดีมีความยุ่งยากสลับซับซ้อนส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างทั่วราชอาณาจักรมีผู้เสียหายจำนวนมากจำนวนทุนทรัพย์สูงและเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนหากปล่อยชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีศาลพิจารณาคำร้องไต่สวนพนักงานสอบสวนและสอบผู้ต้องหาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาตามคำร้องของพนักงานสอบสวนโดยในวันนี้ผู้ต้องหาไม่ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนต่อศาลอาญาจึงทำให้ตอนนี้ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีผู้ต้องหาชายทั้งหมด 11 รายและทัณฑสถานหญิงกลางก็มีผู้ต้องหาหญิงทั้งหมด 7 รายในเครือของดิไอคอนซึ่งวันนี้เองนะครับก็มีการเปิดเผยของทนายบอสดาราครับอย่างทนายของบอสมินเนี่ยออกมาบอกด้วยนะครับว่าบอสมินเป็นยังไงบ้างหลังวันนี้เข้าเยี่ยมเป็นครั้งแรกนายชูชาติกันภัยครับทนายความของนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรีหรือว่าบอสมินเปิดเผยหลังเข้าเยี่ยมนางเอกสาวมินพีชญาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ขณะกักตัวควบคุมโรค 5 วันวันหลังจากที่คุยกันยอมรับว่าคุณมินยังปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดีเพราะยืนยันไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนการปรับตัวตอนนี้ยังรับประทานอาหารได้น้อยเนื่องจากเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคที่เป็นมานานแล้วเบื้องต้นติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้วนายชูชาติกล่าวว่าคุณมินไม่ได้มีการร้องขอพบใครเป็นพิเศษในตอนนี้นอกจากญาติแต่ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ต้องรอให้พ้นการกักโรคก่อนนอกจากทนายความที่สามารถ conference ได้เท่านั้นพร้อมกันนี้นะครับไม่ได้เจอผู้ต้องหารายอื่นได้เจอแต่เพียงทนายความของผู้ต้องหาเท่านั้นเมื่อถามว่าตอนนี้คุณมินตัดผมแล้วหรือยังทนายความบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดผม ซึ่งตนทราบว่าผู้ต้องหาทุกคนยังไม่ได้ตัดผมเนื่องจากยังเป็นผู้ต้องขังใหม่แต่ก็มีการใส่ชุดนักโทษปกติขณะที่บอสกันต์กันตถาวรกับบอสแซมยุรนันท์ครับเจ้าหน้าที่ก็ออกมาบอกแล้วเมื่อเช้านี้ว่าก็ตามสภาพเบื้องต้นทราบว่าทั้งคู่เครียดมากนอนไม่ค่อยหลับเพราะนอนรวมกันทั้งหมดรวมทั้งยังเอ่ยปากพูดร้องขออยากเจอญาติด้วยขณะที่เรื่องนี้ครับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาก็เล่าในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอหลัง3บอสดาราแซมกันมินไม่ได้รับการประกันตัวโดยตอนหนึ่งครับคุณสรยุทธซึ่งเคยผ่านประสบการณ์ในเรือนจำมาแล้วเปิดเผยถึงเรื่องการกินอาหารในเรือนจำว่าอาหารก็กินยาก3บอสกินยากผมคิดว่าต้องสั่งซื้อจากเรือนจำเชื่อว่าไม่น่าจะกินอาหารของเรือนจำได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ต้องมาก่อนเลยต้องใช้วิธีการสั่งปัญหาคือเรื่องของน้ำร้อนน้ำร้อนก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องทวินหาของคนในเรือนจำมากในรอบเดียวตอนเช้าแล้วจะมาเข้าคิวเอาน้ำร้อนกันคงต้องใช้วิธีการสั่งแต่สั่งวันนี้จะได้พรุ่งนี้ซึ่งเมื่อคืนนี้เขาคงไม่ได้มีการสั่งกันเมื่อถามว่าทุกคนต้องถอดเสื้อผ้าหมดไหมตามกฎระเบียบอย่างนั้นตอนที่ตรวจค้นถอดเสื้อผ้าหมดและมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะเกรงว่าจะมีการซุกซ่อนสิ่งที่ต้องห้ามเข้าไปในเรือนจำเป็นกฎเกณฑ์ปกติขณะที่ทางด้านของเบนเลสซิ่งครับก็ออกมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้หลัง3บอสดาราไม่ได้รับการประกันตัวโดยเบนเลสซิ่งนะครับบอกว่าเมื่อศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวศาลก็จะออกหมายขังให้แก่บอสทั้ง17คนจากนั้นก็มีการส่งไม้ต่อให้กับราชทัณฑ์มารับผิดชอบควบคุมดูแลต่อไปเหล่าบรรดาบอสชายจะถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนบรรดาบอสหญิงนะครับก็จะถูกนำตัวไปขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางและก็จะถูกเปลี่ยนสถานะคำนำหน้าจากนายก็เป็นขังชายส่วนนางและนางสาวก็จะถูกแทนที่ด้วยคำว่าขังหญิงต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่บอสทั้ง18คนถูกควบคุมตัวไปขังในเรือนจำก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นนักโทษที่มีความผิดหรือเข้าไปชดใช้กรรมในคุกแล้วเพราะคดีนั้นยังไม่ได้รับการตัดสินแต่เป็นเพียงการฝากขังเพื่อป้องกันการหลบหนีระหว่างการสอบสวนเท่านั้นโดยจะสามารถฝากขังได้7ฝากฝากละ12วันรวมทั้งหมด84วันและถ้าหากครบกำหนด84วันและคดีมีมูลให้อัยการสั่งฟ้องและศาลยังคงไม่อนุญาตให้ประกันตัวก็อาจต้องรอต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความถูกผิดอยู่ข้างในซึ่งกินระยะเวลาไม่น้อยกว่า1ปีอย่างแน่นอนขณะเดียวกันครับเมื่อเช้านี้ก็มีรายงานมาในเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับของบรรดาบอสดาราออกมาโดยมีการรายงานบอกว่าปฏิบัติการบุกทลายเครือข่ายดิไอคอนกรุ๊ปเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดทรัพย์สินของผู้ต้องหาที่เป็นบอสดารามาได้หลายรายการครับเริ่มจากพิธีกรหนุ่มชื่อดังกันต์กันตถาวรหรือว่าบอสกันถูกยึดรถหรูยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น Sprinter 416 CDI Van นะครับรุ่นปี 2020 สีดำ1คัน รถหรูยี่ห้อปอร์เช่รุ่น Cayenne E Hybrid ปี 2014 สีแดงจำนวน 1 คัน รถสปอร์ตยี่ห้อ Ford Mustang 1 คัน รถอเนกประสงค์ยี่ห้อเกียร์รุ่นคานิวาลปี 2022 จำนวน 1 คัน iPad mini 2 จำนวน 1 เครื่อง และผลิตภัณฑ์ของ The Icon หลายรายการ รวมมูลค่ากว่า 17,77,000 บาท ส่วนนายยุรนันท์ ภมรมนตรีครับหรือว่าบอสแซมถูกยึดเพียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์1รายการมูลค่า 20,000 บาทเช่นเดียวกับดาราสาวมินพีชญาวัฒนามนตรีหรือบอสมินขณะนี้ยังถูกยึดทรัพย์เพียงแค่กระเป๋าเดินทางหลุย1ใบมูลค่า 125,000 บาทสำหรับทรัพย์สินของผู้ต้องหาที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้นะครับจำนวนเกือบ220 ล้านบาทนั้นยังเป็นเพียงแค่ทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่ตรวจพบในเบื้องต้นเท่านั้นเพราะยังมีทรัพย์สินมีค่าอีกหลายรายการที่ยังอยู่ระหว่างการขยายผลการตรวจสอบเพื่อติดตามตรวจยึดกลับคืนเนื่องจากแนวทางการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาบางส่วนแปลงสินทรัพย์เงินสดเป็นสกุลเงินดิจิทัลในลักษณะของการลงทุนตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะถูกเปิดโปงเป็นคดีความขึ้นมาเพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบครับ